สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STAR Astro TAROT วิ่ง พลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถึงคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มิถุนมาดูกันว่าพลังงานเมถุนตรงนี้ในความรักของการส่อง random คลิปที่เป็นพลังงานรัก ราศีนี้ในช่วงมีนาคมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกก่อนว่ามาเปิดใจรับพลังงานบวกนะเพราะว่า ทุกคลิปของไข่เนี่ยเป็นพลังงานที่เป็น vice versa แล้วก็เป็นพลังงาน random ของหลายๆท่านตรงนี้นะคะไม่ได้เจาะดูบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วก็เปิดใจมารับพลังงานกันแล้วก็ถ้าใครที่ต้องการจะดูส่วนตัวทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัว ตรงนั้นจะเป็นพลังงานของคุณโดยตรงนะคะแล้วก็ใครที่มาดูดวงส่วนตัวในช่วงนี้เลยอ่ะบอกเลยว่าคิวสั้นมากๆเพราะว่าไข่รับจำกัดและรับแบบที่ว่าไม่สามารถรับคิวที่แบบว่ายาวแบบเป็นวีคหรือเป็นเดือนได้เพราะว่าณตอนนี้ไข่รอดูจังหวะว่าคือคลอด คือรู้ดิวเดทเป็นกลางเดือนมีนาแต่ ในช่วงใกล้ๆที่จะเป็นช่วงนั้นเนี่ยไข่ก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่า ไม่สามารถที่จะเหมือน ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ถ้าใครต้องการจะดูส่วนตัวตอนนี้เนี่ยจะได้คิวที่แบบว่า รอประมาณแค่2วันหรือ3วันอะไรไม่เกินเนี่ยถ้าเป็นตอนนี้นะคะเพราะว่าไข่แบบรับจำกัดในช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงต้นวีคนี้ ที่เป็นช่วงวีคของต้นเดือนมีนาแล้วพอหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูตามเคสไป พลังงานวันนี้มาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนในช่วง เดือนมีนาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนในช่วงเดือนมีนาคมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ไพ่นี้อยากออกมา โอ้ พลังงาน attraction you attract romantic love by enjoying this moment fully มันคือการที่คนบางคนตรงนี้เนี่ยมีความดึงดูดกับใครโดยพิเศษมากๆโดยการที่มีทั้งความดึงดูดมี passion มีอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่มัน attract ต่อใครบางคนมากๆคุณอาจจะเป็นคนที่มีผลกับใครบางคนตรงนี้หรืออาจจะ เป็นคุณเองที่แบบว่ารู้สึกกับใครมากๆและใครบางคนมีอิทธิพลต่อคุณในเรื่องของความรู้สึกหรือจิตใจ ที่มันแบบว่ามันดึงดูดต่อกันจังเลยอะไรแบบนี้นะคะพลังงานตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่คนบางคนตรงนี้สำหรับเมถุนบางท่านไพ่นี้ต้องการจะมาสื่ออีกในหนึ่งด้วยว่าการดึงดูดในความรัก การดึงดูดพลังงานของคู่ที่มีพลังงานที่แบบเป็นพลังงานของการที่มี passion หรือเสน่หาต่อกันมากๆ มันคือการที่คุณจะต้องมีพลังงานแบบเนี้ยที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณเพื่อดึงดูด energy แบบนี้เข้ามาด้วย หรืออีกนัยหนึ่งคือ คนบางคนที่คุณพยายามมีชีวิตที่สนุกสนาน หรือเป็นชีวิตที่ enjoy moment ในช่วงเวลาชีวิตปัจจุบันของคุณนะให้เต็มที่ เพื่อดึงพลังงานแบบนี้เข้ามาสำหรับบางคนตรงนี้จะมีพลังงานของไพ่ลักษณะนี้และมีไพ่นี้อย่างที่ไข่บอกก็คือ มันมีทั้งความดึงดูดแล้วก็ความเสน่หา มี passion อยู่ตรงนี้มากๆเลย Allow your heart and soul to sing with joy มีใครบางคนตรงนี้ที่มีความรู้สึกพิเศษและดึงดูดกันมากๆเลยนะคะ ในคู่นี้ความดึงดูดและความเสน่หาของความรักอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็มาดูพลังงานตรงนี้กันว่า energy ไพ่รวมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานของ energy ความรักพลังงานรวมตรงนี้ของ ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุน ความรักของชาวเมถุนในช่วงเดือนมีนาคม พลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอดูไพ่ด้วยนะคะ นั่นแหละ ความรักของชาวเมถุน ในช่วงเดือนมีนาคม ความรักของชาวเมถุนในช่วงเดือนมีนาคม พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะ พลังงานความรักของชาวเมถุน ในช่วงเดือนมีนา พลังงานความรักเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใหญ่1 2 3 4มาดูพลังงานนะคะ ไพ่ใบนี้มีไพ่1ไม้เท้า นี่คือไพ่ passion และก็ attraction โดยตรง มันเป็นไพ่ของ passion ไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ passion โดยตรงค่ะ แล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ย มันคือพลังของการที่เขาเรียกว่าคู่บางคู่มีการเริ่ม passion อะไรบางอย่าง หรือการสร้าง passion อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ เพราะมันเป็นไพ่เลขหนึ่ง แล้วไพ่ใหญ่ของคุณในเซตต่อมา มันมีไพ่พลังงานอย่างที่ใครต้องการจะแบบ สื่อบางอย่างด้วย ที่เป็นพลังงานของการที่มี energy ของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างตรงนี้สำหรับคู่บางคู่ หรือเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่ารออะไรบางอย่างที่สามารถเริ่มได้ หรือเป็นพลังงานที่มี energy ของการรอจังหวะบางอย่างที่ดีในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พลังงานตรงนี้มี energy ของบางคนที่ ไพ่เนี้ยเป็นไพ่ของธาตุลมโดยตรง เป็นไพ่อัศวินดาบแบบจะหมายถึงตัวคุณที่เป็นเมถุน หรือเป็นเมถุนที่เกี่ยวข้องกับลมด้วยกันเอง คือ เพราะมันมีไพ่ใหญ่ใบหนึ่งที่เป็นไพ่ราศีหนึ่งของธาตุลมขึ้นในเซตต่อมาด้วย พลังงานตรงนี้มี energy ของคนบางคนที่เป็นเมถุนที่ดีลกับเมถุนตุลกุมด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ พลังงานตรงนี้คนบางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้ด้วย ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือเกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังงานที่มีเสน่ห์อะไรแบบนี้ได้สำหรับบางคน หรือเป็นคนที่รู้สึกว่าดึงดูด หรือมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ย พลังงานคนคนนี้แบบ มันดูมีเสน่ห์อะไรบางอย่างพิเศษที่แบบดึงดูดกันแบบมากๆตรงนี้จังเลยอะไรแบบเนี้ยนี่พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย นี่เป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นไพ่ของลม นี่คือไพ่ของพลังงานของกุม อาจจะมีเมถุนบางคนที่เกี่ยวกับราศีกุมได้นะคะ พลังงานตรงนี้แล้วก็เป็นพลังงานของความเขาเรียกว่าพลังงานของคนตรงนี้ที่เป็นเมถุนบางท่านที่รอการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือรออะไรบางอย่างในพลังงานความรักที่เขาเรียกว่า เหมือนคล้ายๆกับไพ่นี้มันเป็นพลังงานของ ฝันบางอย่างที่คุณอยากให้เป็นจริง มันมีบางอย่างที่รอการเกิดขึ้นในทางที่ดี แล้วก็เป็นพลังงานของเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับการ make a wish หรือฝันที่เป็นจริงที่คนบางคนมีการขอพรอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องของความรัก แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่ เขาเรียกว่าคนบางคนเนี่ยมีพลังงานที่จะต้อง ถ้าสมมติว่าเป็นพวก พลังงานเมถุนบางคนที่มีพลังงานลักษณะ negative นิดนึง ไพ่นี้คือไพ่ของการที่คุณจะต้องแบบ recover หรือพลังงานของการปรับสมดุลในเรื่องของการที่เขาเรียกว่ามีการเยียวยาความรู้สึก หรือมีการฟื้นฟูหรือ recover อะไรบางอย่างตรงนี้ในพลังงานของความรักนะคะ พลังงานตรงนี้มี energy ของบางคนที่เขาเรียกว่า เป็นเมถุนบางคู่ที่มีพลังงานของความที่รอความมั่นคงอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักอยู่ด้วยสำหรับคู่บางคู่ที่แบบว่าคิดในเรื่องของแผนหรือมีแพลนอะไรบางอย่าง รวมถึงคู่บางคู่ตรงนี้เมถุนมีการรอคอยอะไรบางอย่างที่อยากจะมีการหมุนเวียนหรือreunion อะไรบางอย่างกับใครบางคนตรงนี้สำหรับบางท่าน พลังงานตรงนี้ในไพ่ต่อมา 5ถ้วยเนี่ยอย่างที่บอกมันมีพลังงานไพ่นี้และรวมถึงไพ่ใหญ่ไพ่ในเซตต่อมาเนี่ยค่ะ มันมีบางคนที่เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าคนเก่าๆ หรือพลังงานรักเก่าๆ ยังรู้สึก attract ในใจหรือรู้สึกยังติดอยู่ในใจ หรือยังรู้สึกมีผลอะไรบางอย่างในใจกับคนบางคนตรงนี้นะ แล้วก็ไพ่พลังงานตรงนี้มันเป็นลักษณะของพวกที่แบบว่าเหมือนมองอะไรเก่าๆ รู้สึกกับอะไรเก่าๆ ด้วยเช่นเดียวกัน พลังงานตรงนี้มี Hangman เนี่ย มันคือพลังงานไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งคือ Hangman ตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามันยังมีบางคนที่ ช่วงเวลาของชีวิตอะในพลังงานความรักมันยัง struggling อยู่ มันคือเหมือนคล้ายๆเป็นช่วงจังหวะที่ว่ามันยังมีพลังงานของการติดกับอะไรบางอย่างอยู่ หรือกำลังเหมือนคล้ายๆกับรอจังหวะ หรือจังหวะมันยังเป็นช่วงที่แบบ มันยังไม่ใช่ ยังไม่ flow มากพอกับพลังงานในช่วงใกล้ๆแบบนี้ เพราะมันยังมีบางคนที่เขาเรียกว่ามัน stuck กับบางอย่าง หรือว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณก็ไม่สามารถที่จะ control ได้ด้วยบางที นะคะ มันเป็นไพ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นมันจะมีผลกับบางคนตรงนี้โดยตรง ในเรื่องของความรักของเมถุนบางท่านที่ลิงก์กับไพ่ใบนี้ ที่เป็นรักที่เขาเรียกว่า มีทั้งการรอ มีทั้งการรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับอะไรแบบที่มันแบบมีพลังงานความแบบอึดอัดอยู่ในบางครั้งด้วยเช่นเดียวกัน พลังงานตรงนี้มี energy นี้ นี่คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก คนบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีแบบ strong chart ของเขาที่เป็นพิจิก และนี่คือไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง และนี่คือไพ่พลังงาน Death และนี่คือไพ่พลังงานของการที่เขาเรียกว่า energy ของบางคนตรงนี้อย่างที่ใครเห็นไพ่มี5ถ้วย และมีไพ่นี้ มันคือการที่บางคนตรงนี้ยังมีอะไรบางที่เกี่ยวกับเก่าๆ หรือพลังงานของสิ่งที่จบไปหรือรอการกำเนิดเปลี่ยนแปลง transformation มันเป็นไพ่ของการรอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมากๆเลย แล้วก็อย่างไพ่เนี้ย พลังงานเนี้ยมันจะมีพลังงานของ energy rebirth แฝงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนที่รออะไรบางอย่าง ที่เขาเรียกว่าบางคนเป็นการจบความรักเพื่อรออะไรบางอย่างที่เริ่มต้น บางคนอาจจะเป็นเมถุนรออะไรบางอย่างเก่าๆที่ยังรู้สึกว่าตัดขาดกันไม่ได้กลับมา อาจจะเป็นอีกนัยหนึ่งสำหรับเมถุนบางคู่บางคน ที่ไพ่นี้หมายถึงรอการเริ่มต้นของความรักอะไรบางอย่างที่มันสามารถเริ่มได้ เพราะพลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วยอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยตรงนี้ใครบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้เช่นเดียวกัน อีกนัยหนึ่งไพ่นี้หมายถึงรักที่เข้ามา หรือการที่มีใครเข้ามา อย่างเช่น เข้ามาบอกความรู้สึกบางอย่าง เข้ามาขอโทษ เข้ามาขอโอกาส หรือเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาได้เช่นเดียวกันสำหรับเมถุนบางคนตรงนี้นะคะ เพราะพลังงานตรงกลางมันมีไพ่หนึ่งไม้เท้า มันคือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่มันมี passion ถ้าเป็นพลังงานของคู่ใหม่ๆ New Brand ก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเข้ามาในลักษณะที่แบบมี energy ของ การ อยากจะสานสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกอะไรแบบที่ spark ไปในทางที่แบบว่ามีพลังงานที่ดี แฝงอยู่ แล้วก็พลังงานตรงนี้มันจะมีบางคนที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นคนเก่าๆที่รอการกลับมาแล้วมันยังรู้สึกกลับมาได้ มันจะเป็นเหมือนคล้ายกับเขาเรียกว่าถ่าน อะไรเขาเรียกว่าไฟหรือพลังงานของ energy แบบความเสน่หา passion อะไรแบบเนี้ย มันยังเหมือนคล้ายๆกับมันยังมีควันหลงหรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันยังมีเหลืออยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้เนี่ยไพ่ต่อมาไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งนี่คือ justice ไพ่ใหญ่ที่เป็นพลังงานลมตรงนี้ขึ้นถึง2พลังงาน คือกุมแล้วก็ตุลอาจจะเป็นเมถุนที่ดิวกับลมด้วยกันเองก็ได้นะคะ ดิวกับชาวตุลตรงนี้ในไพ่นี้ แล้วก็อีกในหนึ่งคือพลังงานตรงนี้เนี่ย energy ตรงนี้จะบอกเลยว่า มันจะมีคนบางคนตรงนี้เมถุนที่เขาเรียกว่าเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งอะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณแบบรู้สึกว่าความรักมันไม่ลงตัวหรือไม่ยุติธรรมไม่แฟร์กับคุณเลยเดี๋ยวมันก็จะมีพลังงานบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ว่าคุณรู้สึกว่านี่แหละเหมือนคล้ายๆกับวันของฉันหรือโอกาสของฉันหรือเป็น moment ของฉันที่แบบมันจะต้องถึงวันที่สุดท้ายแล้วมันจะมีพลังงานที่ตอบโจทย์กับอะไรบางอย่างรู้สึกว่าพลังงานในเรื่องชีวิตรักอะ มันยุติธรรมกับคุณแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางคนตรงนี้อาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวกับลักษณะที่ว่ารักของบางคนตรงนี้เมถุนอาจจะเกี่ยวกับพลังงานในเรื่องของ อย่างเช่นคู่ที่มีพลังงานลักษณะของการที่มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตหรือคู่บางคู่ที่มีพลังงานลักษณะที่ว่าถ้าเป็นคู่พลังงานของบางคู่ที่มีปัญหาอาจจะเป็นพวกคู่ที่แบบมีปัญหาในลักษณะของการที่ว่าคิดในเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบว่า เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเหมือนกับการ บางคนเป็นลักษณะของการที่ทำอะไรแบบที่เกี่ยวกับทะเบียนจดทะเบียนหรือบางคนเป็นการหย่าอะไรแบบนี้ได้ด้วย บางคนอาจจะมีการทำอะไรแบบนี้หรือมีการคิดอะไรแบบนี้สำหรับบางคู่ พลังงานตรงนี้นะคะ Energy มาดูกันสิว่า พลังงานของ พลังงานความรักตรงนี้ไพ่ Angel Answer ต้องการจะมาบอกอะไรกับคุณในคลิปนี้ Angel Answer ต้องการจะมาบอกอะไรกับพลังงานคลิปนี้สำหรับชาวเมถุนในช่วงคลิปเดือนมีนาคมนะคะ ขอดูคำตอบจากนางฟ้า มีคำตอบจากนางฟ้าอะไรถึงชาวเมถุนในคลิปนี้บ้าง คำตอบจากนางฟ้ามีอะไรถึงชาวเมถุนในคลิปนี้บ้างคะคำตอบจากนางฟ้ามีอะไรถึงชาวเมถุนในคลิปนี้บ้างขอพลังงานหน่อย ขอพลังงานหน่อยค่ะ พลังงานตรงนี้มี energy บวกๆมาให้กับชาวเมถุนตรงนี้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น มันจะมีจังหวะที่ดีที่สวยงาม หรือเป็นจังหวะที่ใช่ที่มีให้กับคุณอยู่ ในเรื่องของความรัก หรือบางคนเนี่ยทุกๆอย่างในการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ทุกๆอย่างพลังงานตรงนี้มันจะมีบางคนที่เกี่ยวกับพลังงานไพ่ลักษณะที่ลิงก์กันกับพวกไพ่เดท ไพ่เดทมันจะมีพลังงานที่เขาเรียกว่ามันจะมีการ transformation บางอย่าง และการ transformation นี้นำมาสู่จุดที่เป็นพลังงานที่ดี ในเรื่องของจังหวะที่มัน perfect อยู่ตรงนี้ เวลาที่ใช่ เวลาที่ perfect ของชีวิตรัก การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่นำมาสู่จังหวะที่ perfect และสวยงาม พอพลังงานต่อมามี energy ไพ่ต่อมา ไพ่ต่อมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ไพ่ต่อมาสวยๆทั้งนั้นเลย abundance พลังงานของอุดมสมบูรณ์ ใต้ไพ่มีพลังงานของ Happy Change ด้วย Happy Change หรือ Big Change คือพลังงานที่เป็นไพ่เดท มีพลังงานของเวลาที่มันแบบสวยงาม การเปลี่ยนแปลงการ transformation มาสู่จุดที่เป็นเวลาที่ perfect ที่สุดในเรื่องของความรักนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้แล้วนะคะ ชาวเมถุน ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้รู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไข่จะเอาพลังงานบวกมาให้เรื่อยๆ แล้วก็ต่อไปจะเป็นราศีอื่นๆที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆให้ด้วยจะพยายามอัดให้เร็วที่สุดนะคะ ใครที่ต้องการจะดูส่วนตัวทักมา เพราะว่าถ้าเป็นช่วงนี้ไข่จะแบบอย่างที่บอกเลย ไข่จะรับจำกัดและรับแบบที่ว่า ไม่สามารถรอคิวเป็นวีคๆได้ นะคะ เพราะว่าเหมือนมันใกล้ช่วงที่ไข่จะคลอดแล้ว ก็เลยเหมือนคล้ายๆกับไม่อยากให้มีบางคิวที่รอหรือมาติดอยู่ในช่วงของคลอดแล้วแบบ รอนานเกินอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับบางท่านที่แบบว่าต้องการจะจองเพื่อรอดูถัดจากนี้ไปเป็นช่วงอีก2 week 3 week 4 week อะไรเงี้ยก็คือได้แล้วแต่นะคะ โอเค พลังงานตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากทุกคน รักษาสุขภาพแล้วก็ มีความสุขมากๆ มีพลังงานบวกมากๆนะคะ ยังไงก็ไปก่อนนะคะ รักทุกคนมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย